สวัสดีสบีดายสบายดีทุกคน วันนี้จะเสนอเมนูยำผักค่ะ แต่จะยำแบบบ้านๆวันนี้จะยำแบบไม่ใส่งานะคะ อันนี้คือผักของเราที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือจะมียอดบวบอ่อนๆ แล้วก็มีผักบุ้งนา แล้วก็จะมีผักกาดอ่อนนะคะ นี่เราล้างทำความสะอาดแล้วก็นำทุกอย่างไปลวกค่ะ แล้วเราจะตบท้ายด้วยผักขาแล้วก็ยอดข่าอ่อนนะคะ ทุกคน อันนี้คือลวกไปเรื่อยๆแล้ว พอเริ่มได้ที่อ่ะผักสุกเรียบร้อยแล้วเราจะไปน็อกน้ำเย็นก่อนนะ เพื่อความสวยงามเพื่อความสวยงามของผักผักมันจะได้ไม่ดำนะคะ ทุกคน มาดูขั้นตอนของการปรุงเครื่องของเรา อันนี้คือมีขิงนะคะ ขิงกระเทียมที่เราตำแล้วก็พริกป่น ใส่ลงไปค่ะคลุกคลุกคลุกเคล้าให้เข้ากัน เนี่ยจะปรุงรสด้วยปลาร้าแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ชูรสนะคะ ใส่แค่นี้ค่ะทุกคนคลุกเคล้าให้เข้ากันขยำไปขยำมานวดไปนวดมา เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะเนี่ย แล้วทุกคนมันหอมมากมันหอมแบบมันหอมข่าอ่อนนะทุกคนเห็นไหมมันหอมข่าอ่อนแล้วรสชาติมันก็เข้มข้นแบบ แซ่บนัวแบบบ้านๆเนี่ยนึ่งข้าวเหนียวอุ่นๆมาแล้วก็ได้เนื้อทอดสักชิ้นหนึ่งคือแบบเลิศมากสวรรค์บ้านนาของแท้เลยค่ะทุกคนดูดู ดูน้ำมัน ความนัวความแซ่บคือแบบอืมยอดอ่อนๆเห็นไหมผัก เราจะเด็ดแบบอ่อนมากเลยนะเนี่ย เอ้ย